Coming through. What? Gotta watch out. Gotta go.
สวัสดีครับวันนี้นะครับอายุน้อยร้อยวิวขอเสนอตอนร้อยวิวแล้วทำไมเราจะเล่นเหมือนเดิมไปช่วงนี้นะครับก็เกิดเหตุการณ์นิดหน่อยนะครับยอดวิวช่วงนี้นี่คือเรียกได้ว่าเอาเรื่องเอาเรื่องนะแต่ไม่ได้เป็นเอาเรื่องในทางที่ดีเป็นเอาเรื่องในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรครับคนเราชีวิตต้องสู้ต่อไปนะครับวันนี้เราเปลี่ยนแนวดีกว่าเราเล่นนีออนบ่อยแล้ว วันนี้เรามาเล่นโย ถึงช่วงนี้วิวจะน้อยนะครับแต่ว่าคลิปก็จะยังคุณภาพเหมือนเดิมนะครับพยายามจะทำให้คุณภาพกว่าเดิมด้วยนะยิ่งคนน้อยยิ่ง exclusive ไงคนแบบได้ดูประมาณร้อยคนอะคิดดูดิคือคิดดูถ้าแบบถ้าดูเป็นแบบหมื่นคนอะคลิปมันก็ mass ไงมันก็แบบไม่ exclusive ไงแต่ถ้าทำคลิปดีแล้วแบบคนได้ดูแค่ร้อยคนอะเชื่อคนร้อยคนนั้นแม่งคือคนพิเศษอะ คิดดู
Gotta go. Take this. I'm out of here. Spotted B.
อุ้ยโอ้โหยิงนานไปหน่อย อื้อหือเหลือสิบนัดนะคนเนี้ย หมดไหมโอ เค
Last player standing.
หมดจริง นายทายโอ้โหอันนี้โคตรโหดแล้วเข้า A ดีกว่าทุกคนเพราะว่าเพราะว่า A เรามันไม่มี trap ใช่ไหมน่าจะเข้าแบบชิวๆ free site แต่เพื่อนไป B หมดเลยนะแต่ไม่เป็นไรไง เราฉีกไง เฮ้ย แล้วเราโคตร fake อะ แล้วเรากลับครับ เรา fake เสร็จเราก็กลับ เก็บ orb อันหนึ่ง เฮ้ยแล้วพี่คนนี้เขามายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย กำลังจับหูฟังอยู่เลย ไม่เอาไม่เอาไม่เซนทำได้ วางเป้าระดับเป้า วางเป้าระดับเป้า วางเป้าระดับเป้า
One enemy remaining.
เห็น อืมเข้าไปหนึ่งเป้า
Last player standing.
เฮ้ย เฮ้ยเกือบแย่เกือบแย่เหมือนเดิมครับเรามาเอเหมือนเดิมแต่ที่ต่างไปคืออะไรรู้ไหม เฮ้ย แม่งนั่นแหละที่ต่างไปคือยิงไม่โดน ลองนะควันลองนะควัน ใจเย็นน้องใจเย็น ฮะ อะไรวะ ยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะยังไม่ได้เห็นศัตรูเลย
Last round before the switch.
จริงๆก็เห็นแล้วแหละแต่ยิงไม่โดน เฮ้ยอันนี้ถือว่าซวยไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำไม แล้วมัน off เว้ยมัน off
Multiple enemies B. Shocking. We're good.
แล้วโดน wall ปิดทำไง รอก่อนเพื่อน
Gotta go. Here we go.
Last player standing. Spike down B.
เฮ้ยมันย่อ แม่งคือถ้ามันไม่ย่อเมื่อกี้มันมันเสร็จแล้วเว้ยมันเสร็จแล้ว มาแล้วพระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้ว
Switching sides.
Gotta go. Shock it.
One enemy remaining.
I'm out of here.
เกือบหลับ แต่กลับมาได้ ผู้โชคดีของเรานะครับก็คือ ผู้โชคดีของเรานะครับก็คือผู้โชคดีของเราไม่มา และผู้โชคดีของเราจะเป็นใครครับผู้โชคดีของเราจะเป็นใครครับผู้โชคดีของเราครับ ผู้โชคดี หายไปไหนอะเดินเข้านี่ชัวร์ไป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 ค่อยๆไปค่อยๆไป เฮ้ย หาย
Here, I'm out of here. Go, go, go.
เฮ้ยไม่มี
Gotta go. Shortcut.
เฮ้ยวอยิงให้หน่อยสวย
Spike planted.
Go, go, go. Shock it.
Last player.
โอ้โห สวยเฮ้ยเป็นไปได้กับตันจีซัด แม่งเดินอ้อมตั้งนานไม่เจอใครเลย
Gotta go.
ฝั่งหนูไม่มีแฟดนี่หว่าก็ยืนยืนโฮเป้าเลย
Go, go, go.
ไม่มีแฟดแล้วไม่มีคนมาเอด้วยครับสวยแล้วเล่นบนล่างเพื่อนล่างเราบน
Last player standing.
เอาแพ้แพ้แบบไม่ไม่ไม่ซีนีมาเลยอะแพ้แบบแพ้อะไรวะเนี่ย ไม่ไม่ไม่อีกตาหนึ่งไปอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งเอ๊ะมันเล่นตาเดียวแล้วแพ้แล้ว
Match found.
match foul แหละมันเร็วเหลือเกิน match foul เร็วเหลือเกินช่วงนี้นะครับเร็วเหมือนกับเติมเงินที่ร้าน Golden Termgame เลยมันบ้าไปแล้
ร้าน Golden Termgame เติมเกมราคาประหยัด
ว
เติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้น ใหม่ บริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ Golden Termgame เพียงแค่ยืนยันตัวตนด้วยเบอร์โทรศัพท์และอีเมล เติมง่ายเติมดี ใช้เพียง Riot ไอ ดี ในการเติม หากสนใจแอดไลน์ แอด Golden Termgame อย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยล่ะ สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆได้ที่ Facebook Golden Termgame นอกจาก Valorant แล้วเขายังมีเกมอื่นให้เลือกเติมได้อีกมากมาย และอย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อเป็นการสนับสนุนผมในทางอ้อมด้วยนะครับ
มาเราเล่นโยรูไม่ดีกว่าเราไม่ได้เล่นโยรูนานแล้ว
Clove, you were up at three A M watching.
แผนของเรานะครับเดี๋ยวเราไปลองเชิงไม่ใช่ลองเชิงเราไปลองชิมมิดก่อนเพื่อที่ราวหน้าเนี่ย มีคนหนึ่ง วางเป้าแบบคมๆโหแบบขาดๆขอบคุณโคบ เองนี่มันเชื่อใจได้เสมอ เฮ้ย เองนี่มันเชื่อใจได้เสมอจริงๆโคบเอาอีกตัวอีกตัวอีกตัว เพื่อนบอกกาเอแสดงว่าข้อ B ผิดนะเพราะว่ากา A ฮะอะไรต้องกาต้องกา B แล้วเพื่อนต้องกา B แล้ว
Thirty seconds left.
เพราะว่าบอมบอมบอมอยู่นี่นะ เนี่ยโคบแม่งยิงไม่ได้ เรื่องเลย
Spike down B.
ยิงอะไร วะ
Last player standing.
เนี่ย ต้องให้เฟดมันจบงานให้ไง
One enemy remaining.
โคบแม่งไม่ไหวเลยว่ะ
Sleep, my sister.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าเมื่อกี้ชิมชิมชิมรางชิมรางเรารู้แล้วไงว่าเศษเนี่ยเศษจะเดินออกจากรูนี้มาดังนั้นนะครับแล้วแค่รอใช่ปะแล้วก็แวบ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 บ้ามตายเกมนี้มันเล่นง่ายๆทุกคน
Go, go, go!
พอรอเสียงก่อน
Gotta go! Guard's good. Watch out! Gotta go!
โอเคยิงไม่โดน สวย
One enemy remaining.
สวยอย่างนี้สวยแล้วเจอ ตำแหน่งเลน่า
Spike down B. Landing.
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
Clutch.
Watch out! Gotta go!
หูเกือบแย่อุ้ย
This way!
Still in sight.
Go away!
เฮ้ยเอ้าไม่โดนได้ไงอ่ะ back site สองคนเลย
One enemy remaining.
back site สองคน สวย อันนี้นีออนเรียกได้แบบว่ากินได้แต่ไม่กินนะอย่างเงี้ยนีออนอะทำไมหรอโดนหักขา ก็ไอ้มุกมุกหมากฮอตอะแบบว่าไอ้ตอนที่แบบถ้ากินไม่ได้แต่ไม่กินจะโดนหักขานะก็คือแบบมันจะเสียไปฟรีๆก็คือแบบยิงยิงนีออนไงวิ่งมาขาหัก
Take this! Gotta go!
One enemy remaining.
โอ้คิวจอยเองนี่มันไว้ใดไว้ใดอะเองนี่มันไว้ใจได้จริงๆ
Go, go, go!
เฮ้ยเอาเอาเอามันเข้ามาแล้ว
Last player standing.
เฮ้ย
Spike down B.
นายทายเฮ้ยนีออนมันสามคิวแล้วว่ะ มันไม่ได้นะเนี่ยมันจะโดนดิฟเอานะมา
I'm out of here.
เรารอ contact bot คิวจอย
Take this! I'm out of here.
แล้วมันไม่เดินกันเข้ามาว่ามันรออะไรมันรออะไรมันรออะไรกันหืมมันรออะไรกัน หืม
Target down.
เอ้า โคบเองนี่มัน ไว้ใจเองไม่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 ได้เลยว่ะคือ
Last player standing. Spike.
reload กลางกลางกลางทุ่งอย่างนั้นอะ หุยเข้าก่อนเข้า smoke ก่อนอย่างงี้ก็เนียนดีแต่เขาน่าจะไป B ป่ะอย่างเงี้ย หุย เฮลบอย โคตรหวาน
One enemy remaining. Spike down A.
เฮ้ยเฮลบอย
Watch out! Go, go, go! Too slow.
โอ้โหน่าได้แล้วเพื่อนเพื่อนไม่มาช่วยกันวะเฮ้ยสวยเพื่อนเอ้ยไม่สวย
Spike down B.
อย่า อย่า ตัดภาพมาที่คิวจอยครับคิวจอยของเราในตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่กดดันมากเพราะว่าศัตรูอาจจะมีโอกาสไป A ได้สูงมาก เฮ้ย plant A ตอนนี้ครับอยู่ในสถานการณ์ที่สองคนแยกกันสี่ต่อสองไม่เป็นไรครับเราได้เปรียบความกดดันเราไม่มีถ้าเราชนะด้านนี้
Last player standing.
ความกดดันเราเริ่มมาที่เลน่าครับตอนนี้เพราะเป็นหนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสองเลน่าพร้อมการติยิงไปหนึ่งรู้ตำแหน่งฝั่งนู้นรู้ตำแหน่งครับ
Face your fear!
รู้ตำแหน่งของเฟสเรียบร้อยแต่เลน่ายังหาไม่เจอแต่เหมือนจะอยู่ main สองคนนะเหมือนอยู่ main สองคนนะครับตอนนี้ ควันกู้ฟรีหรือเปล่า ตุงติ้งติ้ง
One enemy remaining.
กู้ฟรี เอาครึ่งครับเอาครึ่งเอาครึ่งแล้วชนะ
Clutch.
ต้องบอกเลยครับว่าเป็น win ที่สวยงามของเลน่า ครับถือว่าไว้ใจได้จริงๆเลน่าของเราถึงจะไม่ช่วยกูยิงตอนต้นเกมก็เถอะโอเคครับผมก็คลิปนี้นะครับสำหรับรายการอายุน้อยร้อยวิวนะครับก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าคนดูทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคนของเรานะครับจะได้ประสบการณ์แบบ
Defenders win.
exclusive นะคือไม่ต้องแชร์ให้คนอื่นดูนะไม่เป็นไรเกรงใจนะครับคือเราได้ประสบการณ์แบบ exclusive เนี้ยเราสามารถเก็บไว้คนเดียวได้แบบว่าแบบดูแล้วมันตราตรึงใจนะก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับแต่ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยครับแต่ไม่ต้องแชร์ไม่ต้องแชร์ไม่เป็นไรเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เสียงเริ่มไปละเสียงเริ่มไปละ <coughs>